ครับก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจะมี เรียกอาการของรถจักรยานยนต์ มานำเสนอแล้วก็มาดูแนวทางการแก้ไขแบบง่ายๆกัน อันนี้เป็นรถ ในรุ่นของ ยามาฮ่า ฟีโน่ ไอ นะครับอาอาการที่มาก็คือ สตาร์ทติดง่ายแต่เร่งไม่ขึ้นนะเร่งแล้ววอด เร่งแล้วขี่ไม่วิ่งไม่ออกนะครับ เราก็ต้องมาดูอ่า เรียกว่าอุปกรณ์หลักๆเลยก็คืออันที่หนึ่งเลยคือแบตเตอรี่นะครับเพราะว่า ยามาฮ่า เนี่ยถ้าเกิดแบตเตอรี่อ่อนหรือว่าแบตเตอรี่มีปัญหาเนี่ยหมดอายุเนี่ยนะครับจะวิ่งไม่ออกแต่นี้แต่รถคันนี้ที่มาเนี่ยคือแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่กริบเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับอันที่สอง พอเมื่อเราเราดูแล้วว่าแบตเตอรี่มันใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาดูเรื่องเรื่องของระบบน้ำมันนะครับว่าระบบน้ำมันนะผิดปกติหรือเปล่าโดยการที่เราก็จะต่อนะครับเกจวัดแรงดันน้ำมันในระบบเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์ดูว่า แรงดันน้ำมันนั้นน่ะถึงสามร้อยไหม นี่ถึงสามร้อยนะครับ อ่าดูอีกทีนึง นะครับอ่าอันนี้แรงดันน้ำมันปกตินะครับเราก็จะมาดูอีกอีกอันหนึ่งของระบบไฟนะครับก็คือตัวของ ปลั๊กหัวเทียน นะครับปลั๊กหัวเทียน อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ ที่จะทำให้รถนั้นวิ่งสะดุดหรือวิ่งไม่ออกนะครับอันนี้ก็เลยเราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนนะครับคือคือซื้อของแท้มาใส่เพราะว่าของแท้เนี่ย ทำด้านในเนี่ย นะครับตัวเขี้ยวล็อกมันจะแน่นมันจะแน่นกว่า แล้วก็จะมีตัวต้านทานภายในของมันนะครับตัวต้านทานภายในในปลั๊กเนี่ยมันก็จะมีอายุการใช้งานของของเขาอยู่เหมือนกันนะครับเราก็เปลี่ยนหัวเทียนคันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะหัวเทียนก็เปลี่ยนมาใหม่กริบเลยนะครับแล้วก็ เข้าไปอันที่เป็นไคลแม็กเลยนะครับที่ที่ที่เราแก้แล้วหายนะครับก็คือในในส่วนของหัวฉีดนะครับหัวฉีดเนี่ยนะครับก็คือเป็นระบบหนึ่งของระบบน้ำมันซึ่งถ้าเกิดหัวฉีดจ่ายบางไปนะครับหรือจ่ายหนาไปหรือมีอาการที่ว่าหัวฉีดซึมแต่ก็ก็มีมีผลได้เหมือนกันนะครับโดยการที่เรานะครับ ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะเราก็ถอดปลั๊กถอดปลั๊กหัวฉีดออกนะครับเราก็ถอดถอดหัวฉีดออกมา ครับ เราก็ทำการถอดหัวฉีดออก นะ หัวฉีดของเขาเนี่ย จะมีโอลิงอยู่มันก็จะแน่นหน่อย อ่ะแล้วก็มีกิ๊บล็อกข้างนี้ตัวหนึ่ง นะครับ เราทำการ แกะออกมา นะครับ พอเมื่อเรา เราแกะออกมาปุ๊บเนี่ย นะเราจะเห็นทางเข้าของน้ำมันอันนี้คือเป็น เป็นรูฉีดนะเป็นรูฉีดนะครับซึ่งที่เราทำการ แก้ไขก็คือตรงนี้มันจะมีกองเล็กๆอยู่นะครับ เราก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับเป่าลมให้เรียบร้อย นะแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปนะโดยที่ โดยที่ยังยังเป็นหัวฉีดเดิมอยู่เพราะว่านะครับถ้าเกิดหัวฉีดมันเสียจริงๆปุ๊บเนี่ยมันจะจะสตาร์ทสตาร์ทไม่ติดเลยนะเราก็ประกอบกลับเข้าไป นะแล้วใส่กิ๊บล็อก นะครับก็ระวังด้วยว่า โอลิงนะครับจะหลุดหายนะแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป เสียบปลั๊ก หัวฉีด นะครับแล้วก็ ลองสตาร์ทเครื่องดู เดินเบาได้ เดินเบาได้นะครับเร่งได้ ลองอีกทีนึง